อีกเพียง 2 วันเท่านั้นครับสำหรับเหรียญรุ่นบารมีโชติธัมโมนะครับเราจะนำมาให้ทุกท่านเช่าหาบูชาแล้ว วันนี้ เรามาอัปเดตรวมๆกันนะครับ รายการเหล่านี้อยู่ในลังลุ้นทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ รายการนี้เลยนี่ให้ดูครับ ชุบทองโบราณคุ้ยพื้นลงยาแดงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะลงยาแดงอะทับเส้นเกศาหลวงปู่เพราะฉะนั้นจะได้เหรียญนี้จะดีมาก จะได้พุทธคุณได้แบบเกศาหลวงปู่ด้วยนะครับนี่คือคร่าวๆนะครับ หรือว่าจะเป็น งานล็อกเก็ตนะครับ งานล็อกเก็ตนี่ งานล็อกเก็ตนะครับ มีทั้งแบบอุดมวลสารด้านในนะครับ แล้วก็มีแบบหลังเป็นเงินนะฮะหลังเป็นเงิน อุดมวลสารฝังตะกรุดอู้เยอะมากนะครับ อันนี้ตะกรุดอันนี้คือ รายการที่เป็นล็อกเก็ตนะครับ เช่นกัน นะครับ ล็อกเก็ตนี่อุดมวลสารสีฉากทองเหมือนกันนะครับ พวกนี้จะเป็นล็อกเก็ตหินอ่อนนะครับ ฉากทองฉากเงินพวกนี้อุดมวลสารหลังเงินนะครับ อันนี้คือเยอะมากนะทุกท่านนะครับ มาอีกรายการนะครับ นี่เลยต้องนี่ เป็นรายการอัปเดตนะครับ หลังจานนะครับ หลังจานเงินหน้ากากทองคำนะครับ นวะหน้ากากทองคำก็มีนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าสุดแน่นอน มีในลังลุ้นนะครับ ย้ำว่านี่คือมีในลังลุ้นครับทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้น เหล่านี้นะครับรายการดีๆแบบนี้เจอกันวันที่ 14 นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปผมจะอัปเดตรายการลงเรื่อยๆนะครับ ฝากอีกหลายคลิปเลย ขอบคุณครับ ช่องดูพอดีครับ